การเห็นแต่คุณประโยชน์เรียกว่าเห็นแต่อัสสาทะรสอร่อย นะพระองค์บอกว่า ขันธ์ทั้งห้ามีทั้งอัสสาทะและอาทินวะ สัตว์ทั้งหลาย ติดข้องอยู่ในขันธ์ห้าเพราะเห็นอัสสาทะ สัตว์ทั้งหลายจึงยังติดข้องอยู่ในโลก และสัตว์ทั้งหลายที่หลุดออกจากโลกไปได้นั้นก็เพราะเขาเห็นอาทินวะอืมอาทินวะของรูปคืออะไรพระองค์ก็บรรยายนะ ในพระสูตรเรื่อง สาวน้อยแห่งคบดีพระมหาศาลกษัตริย์มหาศาล อายุสิบห้าบ้างสิบหกบ้างนะ ก็มีรูปพรรณสันฐานนะที่สวยสดงดงามแต่หลังจากนั้นก็จะ เมื่อการ ล่วงเลยผ่านไปนะ ก็เดินตัวสั่นเทิมนะ มีหลังงอดุจโคปันสินะ มีผมตัดสั้นอย่างลวกๆนะมีหนังเหี่ยวย่นนะก็บรรยายโทษของ น้องหญิงนะอ่าก็จนกระทั่ง ตายเปื่อยเน่าผุพอง นะกระดูกกระจายไปคนละทางสองทาง นะกระทั่งเปื่อยเป็นผุยผงไป <coughs> เอ่อ ความไม่ยึดติดนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะทำได้คือการที่เราพยายามที่จะไม่ให้ ใจของเราผูกติดกับอารมณ์ไป นะอำนาจความเพลินเนี่ยธรรมราคะธรรมนันทินันทิแปลว่าความเพลินราคะคือความพอใจเนี่ยมันทำให้จิตเราผูกติดกับอารมณ์ไป ดังนั้นถ้าเราพยายามฝึกเอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายเรื่อยๆ นะจะทำให้อารมณ์นั้นดับไปเป็นเหตุให้เกิดการปล่อยวาง เราฝึกอย่างนี้เรื่อยๆการปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาดึงจิตกลับมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นสติด้วย นะเป็นสัมปชัญญะเป็นที่หลบภัยจากมาร นะคือความตาย คืออกุศล นะมารคือเทวดามีมิจฉาทิฏฐิ จะทำอันตรายเราไม่ได้ ถ้าเราเอาจิตตั้งอยู่ที่กาย นะถ้าจะหวังความศักดิ์สิทธิ์จากที่อื่นไม่สามารถพุทธเจ้าบอกจริงๆอยู่ที่จิตของเราเอามาตั้งอยู่ที่กายและกายที่ไม่มีจิตตั้งอาศัย เหมือนเรือนที่ไม่ได้รับการรักษาคุ้มครองโดยหลังคาเรือนจะผุพังได้ง่าย จิตที่ไม่มาตั้งอยู่ในกายกายจะชำรุดพังได้ง่าย นี่เป็นเทคนิคอีกอันหนึ่ง ถ้าอยากจะให้กายดีเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆเท่ากับว่ากายได้รับการคุ้มครองรักษาพระองค์อุปมาขนาดนี้ว่าถ้าเธอปล่อยจิตออกจากกายปุ๊บเปรียบเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาดแล้วตายแล้ว นะ และถ้าจิตไม่กลับมาตายจริงๆนะ เพราะนามรูปต้องมีวิญญาณครองถ้าไม่มีวิญญาณครองนามรูปจะแตกสลาย นะ ดังนั้นร่างกายที่เราดำรงอยู่ได้นี้เพราะยังมีจิตนั้นตั้งอาศัยอยู่ นะ นามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีสี่ธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือจิตหรือใจเป็นธาตุหนึ่งที่พระองค์บอกเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุตั้งอาศัยในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างอย่างนี้อืม ดังนั้นถ้า วิญญาณไม่มี นามรูปจะไม่มีถ้านามรูปไม่มีวิญญาณจะไม่มีต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะถ้ารูปแตกสลาย วิญญาณก็ อยู่ไม่ได้ ต้องแตกสลายเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าสัตว์นั้นเนี่ยจะยึดยังมีความยึดถือในวิญญาณดวงใหม่ต่อไปไหม ถ้าไม่ยึดถือก็หลุดพ้นเป็นอรหันต์ถ้ายังยึดถืออยู่ ก็จะยึดถือวิญญาณนั้นดวงใหม่นั้นแล้ววิญญาณก็จะไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใหม่ยังอัตภาพสัตว์นั้นให้เกิดขึ้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี นั่นคือจิตรับรู้อารมณ์ใดสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยรักษาอารมณ์ให้ดีถ้าเราคิดในเรื่องที่ไม่ดี นะ ไม่ดีมีอะไรความไม่สะอาดทางกายมีสามอย่างฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่สะอาดทาง วาจามีสี่อย่างพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดไม่สะอาดทางใจมีสามอย่าง นะความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นความคิดพยาบาทความมีมิจฉาทิฏฐิ ต่ำกว่ามนุษย์ พระศาสดามีจุตูปปาตญาณ ญาณในการจำแนกกรรม รู้ว่ากรรมประเภทนี้เป็นผืนนาเลวนี่เป็นผืนนาดีนะ จิตไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้วอัตภาพจะเกิดมาอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีอย่างนี้ เข้าใจนะ ดังนั้นรักษาอารมณ์เราไว้รักษาอารมณ์เราไว้ให้ดี เวลาคิดอกุศลปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าให้ทิ้งให้เร็วที่สุดรีบทิ้งรีบละให้ไว อย่าปล่อยให้ให้อารมณ์ที่ไม่ดีนั้นอยู่กับเรานาน เช่นโกรธนานๆพยาบาทนานๆนะนะโกหกบ่อยๆนานๆพูดจาคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดพวกนี้เป็นอกุศลทั้งสิ้น ก็ลดได้จะดีที่สุดนะจนกระทั่งไม่เกิดเลย อกุศลไม่เกิดเลยเนี่ยกุศลก็ยังเกิดอยู่นะกุศลก็ยังเป็นภพนะเพราะจิตไปรับรู้อารมณ์ใด อารมณ์นั้นก็คือภพนั่นเอง นะ เมื่อภพมีอยู่ ชาติย่อมมี เมื่อชาติมีชรามรณะย่อมมี เราจะแก้ปัญหาความแก่และความตายไม่ได้ดังนั้นเราแก้ปัญหาความแก่ความตายได้นั้นก็คือเรารู้ว่าแก่และตาย มีมาเพราะเหตุอะไร โสดาบันจะเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะชรามรณะเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะย่อมมี นะเกิดต้องมาก่อนแก่ตายจะตามมาต้นไม้มันตายได้เพราะต้นไม้มันเกิดงอกขึ้นมาแล้วถ้าต้นไม้ไม่มีการงอกต้นไม้ตายจะไม่มี การดับทุกอย่างเลยทั่วโลกธาตุมีภูเขาภูเขาก็พังมีแม่น้ำแม่น้ำก็เหือดแห้ง โยมบอกมีมหาสมุทรมหาสมุทรแห้งไหมครับมี เมื่อดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมาถึงเจ็ดดวงมหาสมุทรจะเหือดแห้งไปหมดนะ พระองค์มีญาณหยั่งรู้ไปข้างหน้านะมหาสมุทรจะค่อยๆงวดลงงวดลงงวดลงจนกระทั่ง เหลือเท่ากับน้ำในรอยตีนโค นะ พระองค์พยากรณ์ล่วงหน้าว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะอีกหลายแสนปีจะเกิดฝนแล้ง จากนั้นอีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สองจะปรากฏ นะห้วยหนองคลองบึงจะเริ่มเหือดแห้งอีกการนานไกล ดวงอาทิตย์ดวงที่สามจะปรากฏ แม่น้ำน้อยใหญ่จะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่สี่จะปรากฏ มหาสะต้นน้ำของแม่น้ำทั้งหลายจะเหือดแห้ง อีกการนานไกลดวงอาทิตย์ดวงที่ห้าจะปรากฏ ทะเลจะเริ่มเหือดแห้งนะค่อยๆแห้งไปแห้งไปพอดวงอาทิตย์ดวงที่หกปรากฏแผ่นดินเริ่มระอุ ดวงอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ มหาปฐพีละลาย พยากรณ์ไว้เจ็ดดวง โลกทั้งโลกลุกเป็นไฟหมดนะ ร้อนขนาดไม่มีควันเป็นเปลวไฟลุกดังนั้นไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะพระองค์บอกว่าใครเล่าจะรู้ว่ามหาปฐพีอันยิ่งใหญ่นี้จะ หลอมละลายลุกเป็นไฟได้นอกจากผู้มีบทอันเห็นแล้วนะก็เลยพระองค์ก็ขมวดว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพียงพอแล้วเพื่อจะปล่อยวางเพียงพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น เพราะไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยงแท้เลยนะ สิ่งที่เราได้มาทุกอย่างก็เป็นของชั่วคราวนะของชั่วคราวเราจะทำยังไงให้ใช้ของชั่วคราวที่เราได้มานี้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดก่อนที่ร่างกายเราจะแตกทำลายหรือตายไปใช่ไหม อ่ะเราจะทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้ทิ้งอะไรไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังอะไรคือประโยชน์สูงสุดการที่เราจะอนุเคราะห์คนเราอนุเคราะห์อะไรหรืออย่างเช่นมารดาบิดาเนี่ยพระองค์บอกแม้เราจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ นวดฟันท่านอย่างดีท่านอุจจาระปัสสาวะลดเราตลอดทั้งร้อยปีพระองค์บอกว่าก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ แม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแต่บุตรคนใดเนี่ย ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาคือเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทาพยายามทำให้มารดาบิดาของเราที่ยังทุศีลอยู่เนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมาให้เขามาเป็นผู้มีศีล ยังมารดาบิดา ผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทาให้เขารู้จักบริจาคเสียสละแบ่งปัน โดยตั้งจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาคือให้ท่านเห็น การละนิวรณ์ห้า ละอกุศลทั้งหลายเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะการกระทำสี่อย่างนี้ต่อมารดาบิดานั้นชื่อว่าเป็นการ นะตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดเห็นไหมว่า แตกต่างกับความคิดของปุถุชนปุถุชนก็พยายามให้ วัตถุข้าวของต่างๆดูแลยามเจ็บไข้ให้ข้าวให้น้ำให้อะไรแต่ถามว่าพ่อแม่ หลังจากตายแล้วพ้นนรกไหมไม่พ้น นะ ไม่พ้น เราไม่รู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าตายเนี่ยมีแน่นอนเมื่อตายแล้วไปไหนตอบได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะถามใคร ถามตัวเอง ถามผู้รู้ถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแยกจากผู้รู้ทั้งหลายในโลกเพราะพระองค์บอกว่าท่านคือคนเดียวที่รู้ทั้งหมด คนอื่นไม่ใช่ แม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ทั้งหลาย ยังเป็นคนบอดไร้จักขุ ก็ไม่ทราบว่าผู้เจ้ายกตัวเองเกินไปหรือเปล่าโยมก็ต้อง พิจารณาว่าโยมมีศรัทธาเต็มร้อยไหมว่าคนคนนี้ตรัสรู้จริง ถ้าเขาตรัสรู้จริง เท่ากับว่าความเห็นในโลกนี้ก็มีหนึ่งพระพุทธเจ้าสองสมณพราหมณ์เหล่าอื่น สามความเห็นฉันเอง นะก็อยู่ที่ว่าตายแล้วไปไหนเนี่ยโยมจะฟังใครถ้าฟังพระเจ้าพระเจ้าจะบอกว่า มนุษย์ทั้งหมดเนี่ยที่ตายแล้วจะเหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกนั้น เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดินทั้งโลกเนี่ยโยม กับดินที่เอาเล็บเขี่ยมาแล้วติดเศษปลายเล็บมาหน่อยโอ้มันเทียบกันไม่ได้นะอ่า พระเจ้าบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเหลือมาเป็นมนุษย์อีกเหลือแค่เนี้ย นี่คือความเห็นพระเจ้าคือญาณหยั่งรู้ของพระเจ้าส่วนที่เราได้ยินจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมานั้น นั่นคือฟังมา หรือคิดเองว่าเอ้ยเราทำบุญพอแล้วล่ะคงได้มาเป็นมนุษย์อีกนะ ถ้าเกิดถ้าไม่เกิดก็สูญไปก็จบกันไป นะแต่ถ้าโยมว่าการเกิดมันสูญเนี่ยแล้วไอ้สัตว์ที่มันเกิดเกิดมามนุษย์มันเกิดเกิดมามันเอาจิตมาจากไหนจิตมันงอกมาจากไหน มันก็ต้องนั่งคิดนะถ้าโยมจะคิดเรื่องนี้คิดไม่ออกหรอกคิดไม่ตกนะพระเจ้าบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะมนุษย์คิดไม่ออกอืมตอนนี้ถ้ามาดูพระเจ้าตรัสไว้เนี่ย มันก็จะมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากการไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกได้ นะ โดยไม่ได้ยากนักพระองค์ ตรัสกับพระอานนท์เนี่ยแบ่งคนเป็นสิบจำพวกซึ่งจะมีห้ากลุ่มห้ากลุ่มเนี่ยจะมีพวกทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มเนี้ยอย่างเช่นทุศีลเนี่ยเอ๊ยยังทุศีลอยู่เลยเนี่ยจะไปทางเจริญได้ยังไงไม่ไปทางเสื่อมได้ยังไงพระองค์บอกวิธีไว้ ว่าให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ทำความเข้าใจ และรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติ ดังนั้นถ้าใครกระทำสี่อย่างเนี้ยเอาง่ายๆเนี่ย กิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูต คือฟังบ่อยๆฟังมากๆและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อันเนี้ยรอดนะเห็นไหม นี่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันเลยนะแต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อเป็นโสดาบันละสร้างเหตุปัจจัยละ นะมีอะไรอีกที่ ยังต่ำกว่าโสดาบันและพระองค์ประกันว่าจะได้บรรลุธรรม เช่น ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจแล้วแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นี่สี่เหตุปัจจัยนี้พระองค์ยืนยันว่าคนคนนั้นเนี่ยเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม บรรลุธรรมพูดกว้างๆนะคำว่าบรรลุธรรมเป็นคำที่กว้างใช้ได้ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ถ้าแย่ที่สุดคือโยมได้เป็นโสดาบันก็ยังเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า นะอย่างนี้ ดังนั้นแย่ที่สุดโยมต้องได้โสดาบันละ นะโสดาบันที่แย่ที่สุดก็คือเกิดอีกเจ็ดคราวก็จะสำเร็จเป็นอรหันต์ ย้อนกลับมาเกิดเจ็ดคราวเป็นอรหันต์เพราะเป็นโสดาบัน ที่บรรลุธรรมตอนเป็นเทวดาเพราะสร้างเหตุปัจจัยคือฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เห็นไหม นี่พยายาม ดึง พระสูตรที่ตัดไว้แบบง่ายๆที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติได้เพราะในวันวันหนึ่งเราก็มีการดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วชั่วโมงหนึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้างเราก็แบ่งมา ฟังคำตถาคตสักครึ่งชั่วโมงสักสิบห้านาทีตามเวลาที่มีอยู่ใครได้มากกว่านั้นก็ดี นะ มีอะไรอีกที่ได้อานิสงส์มากการเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการดับนั่นเอง นะการเจริญอนิจจสัญญาแม้ชั่วการลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้นะพระองค์บอกว่า มีอานิสงส์มากกว่าอะไร มากกว่าการเจริญเมตตา มากกว่าการสมาทานสิกขาบทห้าประการ นะ มากกว่าการรักษาศีลมากกว่าการ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะมากกว่าการสร้างกุฏิวิหาร มากกว่าการถวายทานในพระพุทธเจ้า นะ มากกว่าการถวายทานในพระปัจเจกกว่าพระอรหันต์ร้อยรูปกว่าพระอนาคามีสกทาคามีไล่ไปจนถึงให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นแค่เจริญอนิจจสัญญาชั่วการลัดนิ้วมือ นะ มีอะไรอีกเกี่ยวกับลัดนิ้วมือรู้ลมหายใจ ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีอ่าอย่างน้อยขอเวลาลัดนิ้วมือ นี่พยายามหาไปหามาก็หาเจอพระสูตรที่แบบว่าขี้เกียจสุดๆแล้วอ่ะนะก็ยังทำได้ แล้วก็ผู้เจ้ารับรองไว้ด้วย นะเพราะผู้เจ้าไม่มีการพูดเล่น มาอ่านแรกๆอู้ทำลัดนิ้วมือมันจะได้อะไรแต่พอฟังเหตุฟังผลผู้เจ้าไปอืมได้จริงๆนะ ซึ่งมันต้องเริ่มต้นจากลัดนิ้วมือก่อน และจากลัดนิ้วมือต่อหนึ่งวันผู้เจ้าให้ทำวันละกี่ครั้งสามเวลาเช้ากลางวันเย็น โดยอุปมาเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาดที่จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าเวลากลางวันและเวลาเย็น อย่างนี้แต่ยิ่งมากยิ่งดีถ้าเรามีเวลาก็ห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีเราก็ทำเพิ่มไป นะเนี่ย นี่คือเหตุปัจจัยที่มีผลมากมีอานิสงส์มาก และถ้าโยมมีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงจิตน้อมไป ในความไม่เที่ยงเนี่ย ในตาหูจมูกลิ้นกายใจพระองค์ก็ให้เราพยากรณ์ได้เลยว่า เราเป็นศรัทธานุสารี ผู้แล่นไปตามศรัทธา เรามีศรัทธาแล้ว ศรัทธาเราแล่นไปตามธรรม ธรรมะที่ออกจากปากของตถาคตว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ไม่จีรังเป็นของเปลี่ยนแปลงแน่นอนเชื่อมั่น <coughs> จิตของคนที่เป็นอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าจิตของเขาเข้าสู่สัมมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้อง นะเข้าสู่ภูมิแห่งสัปปบุรุษคือภูมิของคนดีก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ นี่ต้องดูตรงนี้ดีๆว่าจิตเรากำลังก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วนะ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยและไม่ควรที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล กาละคือตายคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสตาปัตติผล นะโสดาบันได้ก่อนตายแน่นอน นี่พระเจ้าก็ประกันอย่างนี้ดังนั้นโยมต้องมีความเชื่อมีความมั่นคงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยงแค่โยมศรัทธาตรงเนี้ยเชื่อมั่นตรงเนี้ยอ่าอย่างมั่นคงจิตเราเนี่ย น้อมเข้าสู่ระบบความถูกต้องละก้าวล่วงพ้นจากปุถุชนละเห็นไหมนี่พระเจ้าก็มีสเต็ปที่ ต่ำต่ำต่ำลงมานะถ้าเรายังว่าโสดาบันยากลดต่ำกว่านี้เนี่ยมีอะไรไหมต่ำกว่านี้ไม่มีอะไรไหมเนี่ยมีประมาณนี้นะอ่าทีนี้ เรา ไม่อาจจะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ย พุทธเจ้าจะตรัสไว้ในเรื่องของโสดาบันอีกอย่างหนึ่งโสดาบันเนี่ยจะ มีอะไร อัปปายะคมนียะราคะอัปปายะคมนียะโทสะ แล้วก็โมหะ คือราคะโทสะโมหะที่จะเป็นไปเพื่ออบายนั้นไม่ใช่ฐานะโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันเนี่ยยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ยังมีความโลภโกรธหลง นะ ยังบริโภคกามคุณ แต่การบริโภคกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของโสดาบันนั้น ไม่หนักพอที่จะพาโสดาบันไปสู่อบาย ก็คือมีการบริโภคกามคุณอย่างมีระเบียบมีระเบียบในการบริโภคกามคุณ เช่นว่าเวลากินก็กินแต่พอดี เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย อ่าไม่ใส่จนเต็ม นะ นี่คือการกินที่ถูกต้อง มีการบริโภครูปเสียงกลิ่นรสด้วยปัญญา คือมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก แล้วบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น เราจะมีรถมีบ้านมีวัตถุข้าวของต่างๆที่ดีงามได้ คนที่มีการให้ทานมากจิตจะน้อมไปเพื่อการบริโภคกามคุณที่สูงยิ่งขึ้น นะ เราใช้ของดีได้เราใช้ของ ที่ปราณีตได้แต่เรา ไม่หลงกับมัน นะ อย่างในฆราวาสชั้นเลิศข้อที่สี่ใช่ไหม ฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ แล้วก็ข้อที่สี่ที่สำคัญคือไม่กำหนัดไม่มัวเมา มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกใช่ไหม บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นเราบริโภคโภคทรัพย์ที่เรามีอยู่เป็นอยู่ได้แต่เราไม่กำหนัดเราไม่มัวเมา เรามีปกติเห็นโทษเรามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นพระเจ้าบอกนี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศผู้บริโภคกามชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่ากามโภคีทั้งหลายในโลกเห็นไหมพระเจ้ามีเทคนิคเอาไว้ อันนี้เป็นประโยชน์ของการได้มาสดับในคำของตถาคตเราจะรู้เทคนิคเราจะรู้ขีดแบ่งเส้นแบ่งว่าแค่ไหนอย่างไรต่ำสุดแค่ไหน ดีที่สุดเป็นยังไงกลางๆเป็นยังไงแล้วเราก็เลือกได้ ชีวิตเราเหตุปัจจัยเราเหมาะแค่นี้เราก็ ทำประมาณนี้ และเราก็ดูว่าเอ้ยอันนี้ประกันแน่นอนเลย นะหลังจากตายไม่ไปอบาย อบายมีหรือเปล่าไม่รู้อะนะแต่ถ้ามีฉันรอดถ้าไม่มีก็เธอกับฉันเจ้ากัน นะอ่าแต่ถ้ามีฉันได้เปรียบเธอนะเพราะฉันได้สดับฉันมีอาวุธใช่ไหมเนี่ยเราก็ชิงความได้เปรียบก่อนนะใช่ไหม ต้องถือแต้มเหนือกว่าไว้ก่อนเพราะว่าตายเนี่ยตายแน่แต่ตายแล้วไปไหนไม่รู้ใช่ไหมอ่าแต่นี้เมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราจะมีความมั่นใจว่า คติที่เราของไปเนี่ยที่ไปของเราเนี่ย นะ ก็เราเริ่มประเมินได้ละอืมดังนั้นคุณธรรมโสดาบันอีกอย่างคือคือเขาจะพอประเมินได้ว่าภพหน้าเขาเป็นอย่างไร นะภพหน้าเขาไม่ตกต่ำแน่นอนเพราะเขารู้เหตุปัจจัยแห่งความตกต่ำเหตุปัจจัยของความเจริญ